วัน
พามาดูการปลูกหอมนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูการคุมฟางก่อน <laughs> เดินดูก่อนนะคะ
ใช่
เออผมเคยไปแก๊งนั้น ไปทุกปีปีนี้
แล้วก็มัน
ปีนี้ไม่
ไม่ใช่ส่วนเดียวของมันมันแล้วมันทำของ
เดี๋ยวจะพาไปดูการคุมฟาง
ถ้าอยากเขียนแจ้งตั้งแต่รุ่นปีที่แล้วนะเขียนได้ตั้งแต่ตุลาไม่อาจจะได้
ไปหน่อยจ้า
บอกว่าเขาตังไอ้เงิน
มาดูการคุมฟาง
หน้าดาว วันหลังมันมาขอเสียงขออะไรก็ บอกเดี๋ยวกูจะลงให้สามเบอร์งั้น
ดูดูคนคุมฟางนะคะ แข็งแรงค่ะ แข็งแรง <laughs> นี่นะคะ คุมฟาง สุดลูกหูลูกตานาหอม